สเตรดเลอร์ ลูน่า
อ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนของห้องที่เราไว้ขายของผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมควาย
อ๋อครับผม
นะครับ ซึ่งอ่ะน้องๆคิดว่าผลิตภัณฑ์จากนมควายเนี่ยสามารถเอามาแปรรูปเป็นอะไรได้บ้าง
สไลด์ อ๋อหนูค่ะ ไอติมค่ะ
ไอติม
อ่ะไอศครีม
ผมเนย
อ่ะถูกต้องครับนอกจากไอศครีมเนยพวกนี้นะครับ
ครับ
เราก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ไม่ใช่ของกินด้วย ก็คืออย่างอันเนี้ยก็จะเป็นสบู่จากนมควายใช่
อืม สบู่ครับ กลิ่นมันจะหอมไหม อืมกลิ่นนมออกมาเลยนะชาลองดมนะชาลองดมมันเป็นกลิ่นนมเลยนะชา
อ่ะลองดมดูครับ ใช่ ซึ่งของเราอะครับก็
อืม
อืม
คือเราจะมีทั้งหมดสามแบบด้วยกันนะครับ
ครับผม
อันนี้คือจะเป็นนมแบบล้วนๆเลยก็คือจะมี
โอ้ก็ซื้อเอาไปโอ้โหกลิ่นก็เป็นแบบกลิ่นออกเป็นนมเลยนะ
ใช่ ก็คือจะมีประโยชน์ในด้านเหมือนกับว่าทำให้ผิวพรรณชุ่มชื่นอะไรเงี้ยครับก็จะมีโปรตีนสูงใช่และนี่คือจะผสมในส่วนของผสมของถ่าน
นุ่มนวลใช่ไหมครับอืม
ตัวนี้ก็ช่วยเหมือนกับว่าถ่านมันจะมีคุณสมบัติของการที่ดูดพิษดูดสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนใช่
อ๋อ อ๋อออกไปใช่ไหมครับอืม
อันนี้ก็คือจะทำความสะอาดได้ลึกซึ้งมากขึ้น
ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือผสมชาเขียว
อืม
ชาเขียวตัวเนี้ย
น้าชายอย่าไปเผลอกินนะชาเขียว
ใช่ ชาเขียวตัวเนี้ยครับก็มีส่วนผสมของ ชาเขียวซึ่งมันจะ ฆ่าแบคทีเรียก็คือทำให้แบบเห็นคนเป็นสิวอะไรพวกเนี้ยครับก็สามารถใช้ได้ใช่
อ๋อ หายหมดเลย
สุดยอดเลยค่ะ
อ่ะแล้วก็ส่วนไอศครีม
อ่า
เราก็มีไอศครีมจำหน่ายด้วยตรงนู้นนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆเนี่ยไปทำไอศครีมกันว่า
อ๋อนี่คือ โอเคครับ
ว้าว
วิธีการที่เราทำไอศครีมออกมาเนี่ยทำยังไง
อืมครับผม
เนาะ
ค่ะ
เราไปกันเลยไหมครับ
ไปเลยครับผม
โอเค
ไป
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำไอศครีมก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราทำไอศครีมเนี่ยพี่อยากให้น้องๆได้ลองชิมนมควายกันดูว่ารสชาติเป็นยังไง
ครับ อ่า
เคยกินหรือยังครับ
ยังครับผม
นี่
อ่ะ
ยังไม่เคยกินเลย
ครั้งแรกของนัชชาเลยนะคะ
ใช่
อ่ะลอง
เนี่ย
ครั้งแรกของผมเลย
กินดูเลย ลองกินดูเลยว่ารสชาติเป็นยังไง
นี่
นี่ชาวหลอด เอ้ยแล้วชาวหลอดไหมครับ
ผมกระดกเลย
อ่ะ ลองชิมซิว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม
อืม อืม
อร่อยไหมครับ
เห็นไหมคะ
อร่อย
นัชชากินแล้วนัชชาตัวสูงขึ้นเล้ย
โอ ย <laughs> จริงวะเนี่ย
อืมรสชาติเหมือนนมทั่วไปเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
อร่อยมากเลย
กินง่าย
อร่อยครับอร่อย
อ่ะดีแล้วนะครับที่พี่ให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้ทานนมก่อนทำเพราะว่าทำไอศครีมเนี่ยต้องใช้กำลังมากเลย
อืมการ
นี่
ต้องใช้แรง
คน
ไง
แขนเยอะเลย
นัชชากินทีนึงนะอืมดูสิ
แข็งแรงเลยใช่ไหมเดี๋ยวให้นิ
แข็งแรงเลย
ให้นชชาทำคนเดียวเลยนะ
อ่าใช่นะ
อ๋
<laughs>
อ
อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม
อ่ะตัวนี้นะครับอันนี้คือนมนะครับนมมูร่าเลยนมควายก็คือตัวนี้แหละแต่คือเราจะใช้แค่ยี่สิบกรัมเท่านั้นเอง
อ๋อ ครับอืม
นะครับอันนี้เป็นวิปปิ้งครีมนะครับตัวนี้คือวิปปิ้งครีมใช่
ครีม ครับ
วิปปิ้งครีมตัวนี้ประมาณสี่สิบกรัมนะครับ
อืม
แล้วก็น้ำตาลใช่แล้วก็ไข่ไก่
น้ำตาล
อืมไปลองทำได้ใช่ไหมครับอันนี้
ใช่กลับไปทำเองที่บ้านได้เลย
อันนี้
ครับ
นะครับ
โซยุหรือเปล่าคะ
เฮ้ย
ไอ้
จริงเหรอ
ใครได้เลยเหรอคะ
โชยุเหรอ
อันนี้คือเป็นกลิ่นวานิลาครับก็คือสมมติว่าทำไอศครีมเนี่ยใช่ป่ะน้องๆอยากทำกลิ่นวานิลา
อ๋อ
ครับ
ก็หยดกลิ่นวานิลาลงไปถ้าทำเองที่บ้านสมมุติว่า
อ๋อถ้าเกิดอยากกินช็อกโกแลตก็
ใช่ก็ใส่ช็อกโกแลต
ลงไปใช่ไหมครับ
เหมือนมากเลยนะคะโซยุหรือเปล่าเนี่ย
ลงไป
อืมกลิ่นกลิ่นวานิลาเลยนะ
ดมซิใช่ไหม
แต่กลิ่นหอมมากเลย
หอมหอม
อ่ามันกลิ่นวานิลา
โซยุของเรา
อ่ะ
นี่ขั้นตอนแรกครับ
ไม่ใช่
ขั้นตอนแรกครับเอาไข่นี่
นี
นี่มา
่
เทลงไปในกระมังนี้เลยใช่ นะครับ
อ
ว้าว
เทลืงไปนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาล
ม
ขั้นตอนการทำไอศครีมนั้นก็ง่ายเหมือนตักไอศครีมเข้าปากนั่นนะครับเริ่มจากเทไข่ลงในกระมังตามด้วยน้ำตาลใช้ตะกร้อตีจนขึ้นฟองละเอียดไข่ช่วยทำให้ไอศครีมมีความหนืดขึ้นนะครับหลังจากที่ไข่และน้ำตาลเข้ากันเป็นเนื้อละเอียดดีแล้วก็ใส่นมมูร่าวิปปิ้งครีมแล้วคนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันจากนั้นนำไปวางบนกระมังน้ำแข็งใบใหญ่ที่ใส่เกลือเอาไว้นำกลิ่นวานิลาหยดลงไปสักสองสามหยดจากนั้นก็กลิ้งกระมังไอศครีมบนกระมังน้ำแข็งนี่แหละครับใช้ช้อนปาดด้านข้างไปด้วยประมาณสิบนาทีแค่นี้ก็จะได้ไอศครีมนมมูร่าแบบทำได้เองที่บ้านแล้วนะครับ การใส่เกลือลงไปในน้ำแข็งจะช่วยให้น้ำแข็งมีอุณหภูมิที่ต่ำลงเมื่อน้ำแข็งระบายความร้อนได้ดีขึ้นจึงทำให้เนื้อของไอศครีมจับตัวเป็นก้อนได้ยังไงล่ะครับ
อ่ะเราก็ทำ เวิร์กช็อปไอศครีมเย็นๆกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปลองทำเวิร์กช็อปอีกอันหนึ่งที่
ครับผม
ที่มินิมูราฟาร์มเนี่ยมีให้นะครับก็คือ
อืมนั่นคือ
ดี ไอ วาย พิซซ่า
อืมพิซซ่า
เราไปทำกันเลยไหมครับ
อ่ะ
ไป
ไปค่ะ
โอ้โหเพื่อนๆครับตอนนี้ครับเราก็อยู่กันท่ามกลางเปลวไฟนะครับเพื่อนๆครับเป็นไงน้องชาร้อนไหม
ร้อนมากเลยค่ะ
ร้อนใช่ไหมพี่ก็ร้อนเหมือนกันโอ้โหตัวอุ่นเลยพี่โอครับแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรครับผม
ก็เรามาทำพิซซ่ากันนะครับเพราะว่าพิซซ่าเนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่นี่ที่ที่นี่มี
ชาอยู่นี่เลย ครับ
คือทุกคนมาที่เนี่ยต้องห้ามพลาดนะครับก็ต้องทำพิซซ่าด้วย
คือต้องมาทำเลยใช่ไหมครับพิซซ่าที่นี่ใช่ไห่มครับอืมและข้างหลังที่เรายืนอยู่ตรงเปลวไฟตรงนี้ครับเขาเป็นที่อบพิซซ่าใช่ไหมครับ
ใช ครับ ใช่ครับก็คืออันนี้คือเตาพิซซ่าที่เราทำขึ้นมาเองนะครับก็คือโดยใช้
อืม
รูปแบบดั้งเดิมเลยก็คือใช้ฟืนเป็นตัว
ครับ ใช้ฟืนนะครับ
ฮะเป็นตัว ทำไฟขึ้นมา
อืมแล้วการใช้ฟืนในการอบพิซซ่าเนี่ยมันแตกต่างกับการใช้อบแก๊สในปัจจุบันยังไงอะครับ
คือข้อดีของมันก็คือมันจะเหมือน พออบเข้าไปเอาพิซซ่าเข้าไปในข้างในใช่ไหมครับก็คือมันจะได้กลิ่นของไม้
ครับผม อืม
ก็คือมันจะเข้าไปอยู่ในพิซซ่าทำให้พิซซ่าเนี่ยหอมขึ้นใช่
กลิ่นหอมๆขนาดนี้ยังได้กลิ่นหอมเลย
<laughs> เรามาเริ่มทำกันเลยไหมครับ
โอเคครับผม
ส่วนผสมในการทำพิซซ่าแบบ ดี ไอ วาย มีดังนี้ครับ แป้งโด ซอสพิซซ่า แฮม สับปะรด เห็ดแชมปิญอง มอสซาเรลล่าชีสสำหรับแต่งหน้านะครับ โฮมเมดพิซซ่านั้นก็ไม่ได้ยากครับ ขั้นตอนเริ่มจากโรยผงแป้งลงบนพื้นโต๊ะเพื่อไม่ให้แป้งโดติดกับพื้นโต๊ะนะครับ แล้วนำแป้งโดสำหรับทำพิซซ่ามาปั้นเป็นวงกลม ใช้ปลายนิ้วค่อยๆกดให้แบน พลิกไปพลิกมาสลับกับการใช้ปลายนิ้วกด เมื่อแป้งเริ่มแบนแล้วนำโรลเลอร์มากลิ้งเพื่อให้แป้งแบนและบางลง การกลิ้งต้องกลิ้งให้แผ่นแป้งเป็นวงกลมนะครับ จากนั้นพลิกอีกด้านแล้วกลิ้งต่อจนแผ่นแป้งแบนเสมอกัน หลังจากได้แป้งพิซซ่าที่เป็นวงกลมแล้วก็แต่งหน้าตามใจชอบเลยครับ จากนั้นก็นำเข้าเตาอบรอจนสุกได้ที่ ก็จะได้พิซซ่าโฮมเมดแสนอร่อยแล้วนะครับ
อ่า ตอนนี้เราก็ทำแต่งหน้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลาที่เราจะเอาเข้าเตากันแล้วนะครับ
ครับ อ่าณชาเข้าไปในเตาเลย
อ่า
ฮะ
<laughs>
อืมกรอบมากค่ะ
อือหือณชากินไม่หยุดเลยนะเนี่ยท่าทางจะอร่อยมาก <laughs> วันนี้ครับผมก็ขอบคุณพี่โอ๊ตมากครับผมที่
ใช่ค่ะ
ครับ
พาเราสองคนครับมาเที่ยวมินิมูล่าฟาร์มแล้วก็ให้ความรู้เรื่องควายนมแล้วก็มาสอนเราทำไอศครีมแล้วก็พิซซ่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
พี่โอ๊ตคะถ้าเพื่อนๆอยากมาที่มินิมูร่าฟาร์มนะคะ ต้องมาตั้งแต่วันไหนคะ
ก็ที่มินิมูร่าฟาร์มนะครับ เราก็จะเปิดตั้งแต่ทุกวันเลยครับ ก็คือวันธรรมดาเนี่ยจะเปิด
อืม
สิบเอ็ด โมงถึงสาม
ครับ
ทุ่ม
อ๋
ถ้าเกิดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเปิด
อ
สิบเอ็ด เอ่อ สิบ โมงเช้าถึง สาม ทุ่ม
เพื่อนๆครับตอนนี้ครับเราก็อยู่ท่ามกลางหมูน้อยสุดน่ารักนั่นเองครับซึ่งที่นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่มินิมูล่าฟาร์มนั่นก็คือการให้อาหารสัตว์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นหมูแคะกระต่ายเป็ดแกะโอ้โหไก่มีเยอะแยะมากมายเลยอ่ะเจ้าหมูน้อยกินเลย
แล้วชาวว่าบ้านของมันก็น่ารักดีนะคะ
อาหารนชาเขาไปอยู่กินไหม
อืม
กินไหม ไม่กินอ่ะนชาให้ดิลองให้ดิมันกินเปล่า
นี่ ต้องอย่างนะชา
มันไม่กิน
กินไหมคะ
นี่อุ้ยมันกินแตงกวาเหรอ
เห็นไหม แสดงว่านาชาสวย
โอ้ยมันกินแตงกวาเหรอ หมูน้อยมานี่ ควายสัตว์สี่ขาที่มีความผูกพันกับคนไทยมาเป็นเวลาช้านานวันนี้ผมได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับควายนมที่มินิมูร่าฟาร์มจังหวัดฉะเชิงเทรา ควายมูร่าทำให้ผมเปลี่ยนทัศนคติกับสัตว์ที่ชื่อว่าควายผมเคยคิดว่ามันจะดุแต่ควายมูร่ามันน่ารักและขี้เล่นมากๆเลยครับและผมยังได้รู้อีกว่าชีสที่อร่อยต้องผลิตมาจากนมควายทำให้พิซซ่าที่ผมทำนั้นมีรสชาติอร่อยมากๆครับ
นมควาย นมที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารนานาชนิด วันนี้ณัชชาได้เรียนรู้เกี่ยวกับนมควาย แถมยังได้ความรู้มากมายอีกด้วย และยังได้ลองทำไอศครีมจากนมควาย อร่อยมากๆเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ครับเวลาหมดหมดเวลาแล้วกับรายการ Kid Diary Story ของเด็กช่างคิด Back to Basic สัปดาห์หน้าพวกเราสองคนจะไปเปิด Diary เล่าประสบการณ์ความประทับใจที่ไหน สามารถติดตามได้ที่ Kid Diary ครับ ทุกวันอาทิตย์ทางช่องนาว ยี่สิบหก
และพูดคุยกันได้ที่ Facebook Instagram Twitter YouTube ไลน์ และ search คำว่า Thinkzone TV ค่ะ
แล้ววันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณมินิมูล่าฟาร์มมากครับที่ทำให้เราสองคนเนี่ยรู้จักฟาร์มควายมากยิ่งขึ้นขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย และณัชชาอยากให้เพื่อนๆมาที่นี่นะคะ ฟาร์มควายนมค่ะ มันสนุกมากเลยค่ะณัชชาชอบควายหมดทุกตัวเลยค่ะ น่ารักหมดทุกตัวด้วยค่ะ
You don't stop.